นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระมหากรุณา พระราชทานพระราชานุญาต ให้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติภายใต้พระนามาภิไธยว่า โครงการค่ายเยาวชนรักษ์พงไพร เฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนอรุณเมธา มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางจรรยา วงศ์จันทร์งาม รองผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางสาวสุวารี วงศ์คำจันทร์ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีจำนวนทั้งสิ้น 31 คน โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนอรุณเมธา ได้เข้าร่วมโครงการค่ายเยาวชนรักษ์พงไพร เฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และในปีการศึกษา 2562 ได้นำความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมอบรมโครงการดังกล่าว มาต่อยอดเป็นโครงการโรงเรียนปลอดขยะ ตลอดระยะเวลาดำเนินการ โรงเรียนอรุณเมธา ได้ดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดขยะ จนถึงปัจจุบัน โดยนำกิจกรรมการจัดการขยะเพื่อโลกสวย กิจกรรมสูตรปุ๋ยพระราชทาน และขยะเปลี่ยนชีวิต มาต่อยอดแล้วพัฒนา โดยเริ่มต้น โรงเรียนอรุณเมธา มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีจิตสำนึกในการทิ้งขยะ การแยกประเภทของขยะ กำจัดขยะอย่างถูกวิธี และนำขยะที่เหลือใช้กลับมาทำให้เกิดประโยชน์ โดยดำเนินการทั้งหมด 9 กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมธนาคารขยะ กิจกรรมประกวดสิ่งประดิษฐ์จากเศษวัสดุเหลือใช้ กิจกรรมทำปุ๋ยหมักชีวภาพจากเศษอาหาร กิจกรรมคัดแยกขยะ กิจกรรมการรณรงค์เก็บขยะในโรงเรียนและชุมชน กิจกรรมส่งเสริมที่เอื้อต่อการดำเนินโครงการ การประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย การประกวดวาดภาพ ประกวดแต่งคำขวัญเกี่ยวกับการรณรงค์สิ่งแวดล้อม และกิจกรรม Big Cleaning Day ทั้งนี้ยังสอดแทรกความรู้ในเรื่องการจัดการขยะให้กับนักเรียน ผ่านการจัดการเรียนการสอน จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่า นักเรียนให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมกิจกรรมได้เป็นอย่างดี ส่งผลให้นักเรียนทิ้งขยะอย่างถูกวิธีมากขึ้น ในปีการศึกษา 2564 เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนจึงได้จัดกิจกรรมผ่านสื่อสังคมออนไลน์ โดยมีกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมการรณรงค์ทิ้งขยะให้ถูกที่ กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมคัดแยกขยะ และกิจกรรมที่ 3 กิจกรรมทำปุ๋ยหมักชีวภาพจากเศษอาหารและเศษหญ้า
ในปัจจุบัน ขยะเป็นปัญหาใหญ่ รู้ไหมว่าขยะในโลกเกิดขึ้นปีละมากกว่า 2.1 พันล้านตัน ประเทศไทยมีขยะมากกว่า 22.8 ล้านตัน แต่วิธีการแก้ไขสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆค่ะ เพียงทิ้งขยะให้ลงถัง พร้อมคัดแยกขยะ ถังขยะทิ้งให้ถูกสี ถูกประเภท ถังขยะสีน้ำเงิน เป็นขยะทั่วไป ของจำพวกที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ไม่คุ้มค่ากับการนำไปรีไซเคิล ถังขยะสีเขียว เป็นขยะย่อยสลายได้ ขยะที่ย่อยสลายได้เร็วตามธรรมชาติ วัตถุดิบที่เน่าเสียได้ง่าย ถังขยะสีเหลือง เป็นขยะรีไซเคิล บรรจุภัณฑ์ที่ใช้แล้ว หรือวัสดุเหลือใช้ ที่สามารถนำไปเข้ากระบวนการการรีไซเคิลได้ ถังขยะสีแดง เป็นขยะอันตราย ขยะที่มีสารปนเปื้อนหรือเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม และสิ่งมีชีวิต มาดูวิธีการสาธิตการแยกขยะกันนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการจัดการเศษอาหารในถังขยะกันค่ะ นักเรียนสามารถนำไปทำตามที่บ้านได้เลยนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม ถังพลาสติก มีฝาขนาดตามที่ต้องการ หากทิ้งเศษอาหารจำนวนมาก สามารถเลือกใช้ถังขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่ะ วิธีการเตรียม 1. เจาะรูถังพลาสติก 2. ขุดหลุมให้มีขนาดเท่าถังพลาสติก 3. วางถังพลาสติกลงไปในหลุม เพียงเท่านี้ก็สามารถจัดการเศษอาหาร โดยมีตัวช่วยเป็นไส้เดือนดิน จุลินทรีย์ต่างๆ ช่วยย่อยสลายจนกลายเป็นแร่ธาตุในดินต่อไป กิจกรรมทำปุ๋ยหมักชีวภาพจากเศษอาหารและเศษหญ้า โดยต่อยอดจากสูตรปุ๋ยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานวิธีการทำปุ๋ยหมัก เป็นองค์ความรู้ให้กับปวงชนชาวไทย โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวไทย ทั้งประเทศ ดังพระราชดำริ ต้นไม้ทุกชนิดต้องการอาหารเพื่อการเจริญเติบโต พูดง่ายๆ เราต้องใส่ปุ๋ย แล้วไร่นาสวนของเราพืชผลจึงจะงามดี เดี๋ยวนี้ปุ๋ยที่ซื้อตามท้องตลาดแพงเหลือเกิน เรามาทำปุ๋ยหมักใช้เองดีกว่า สิ่งที่ต้องเตรียม 1. ซากพืช ได้แก่ ใบไม้ หญ้าแห้ง เป็นต้น 2. ปุ๋ย แบ่งออกเป็น 3 จำพวก คือ 1. ปุ๋ยคอก หรือมูลสัตว์ ขี้วัว ขี้หมู ขี้ไก่ 2. ปัสสาวะคนหรือสัตว์ 3. กากเมล็ดนุ่น กากถั่ว 3. ดินร่วนพอสมควร ถ้าเป็นหน้าดินได้ยิ่งดี การกองปุ๋ย 1. กองในหลุม โดยขุดหลุมขนาดกว้างประมาณ 1 เมตร ยาว 1 เมตร ลึก 1 เมตร ระวังดินพังทลายลงในหลุม ถ้ามีการระบายน้ำได้ยิ่งดี 2. เอาซากพืชที่เตรียมกองไว้เกลี่ยในหลุมให้เป็นชั้น เหยียบตามขอบให้แน่นขนาดคนเหยียบแล้วไม่ยุบอีก ชั้นหนึ่งสูงประมาณ 1 คืบ หรือ 30 เซนติเมตร เอาปุ๋ยคอกโรยทับไว้ให้ทั่วกัน สูง 5 เซนติเมตร ถ้ามีปุ๋ยเคมี ควรใช้สูตร 16-20-0 หรือ 14-14-14 แอมโมเนียมซัลเฟต หรือยูเรีย ก็โรยบางๆให้ทั่ว แล้วทับด้วยดินละเอียดหนาประมาณ 2.5 เซนติเมตร สลับด้วยซากพืช แล้วรดน้ำให้เป็นชั้นๆ อย่างนี้จนปุ๋ยเต็มคอก ข้อแนะนำนะคะ น้ำที่รดจะผสมด้วยน้ำปัสสาวะด้วยก็ได้ การกลับปุ๋ย ทุก 30 วันควรกลับกองปุ๋ย โดยเอาชั้นบนสุดของกองนำไปเกลี่ยอีกส่วนหนึ่งของคอกเป็นชั้นล่างสุด แล้วเอาชั้นสองเกลี่ยทับ แล้วรดน้ำ ควรกลับปุ๋ยทุก 30 วัน จนกว่าซากพืชจะเปื่อยผุหมดทั้งกอง กินเวลา 3-4 เดือน เมื่อปุ๋ยใช้ได้ เราจะสังเกตจากความร้อนในกอง จะใกล้เคียงกับความร้อนของอากาศ ปุ๋ยหมักจะเป็นสีน้ำตาล เอาตะแกรงร่อนปุ๋ยหมักเก็บไว้
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน การจัดการขยะสามารถทำได้ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถช่วยลดปริมาณขยะได้อย่างถูกวิธี แถมยังก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วย อย่าลืมนำกลับไปทำที่บ้านกันด้วยนะครับ สุดท้ายกับผมนายณัฐพลนาคจรูญ
และดิฉันนางสาวนวพรถาวร ขอลาไปก่อน หวังว่านักเรียนทุกคนจะเริ่มต้นการจัดการขยะได้อย่างถูกวิธีแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ